ดีจ้าเพื่อนเพื่อนวันนี้ยายสอนจะมาอัปเดตดอกไม้ สิพาพี่น้องเมืองดอกไม้ให้ยายสอนเด้อจ้าเด้อดอกวาสนาเด้อ นี่ นี่ นี่ดอกวาสนาจ้ะ เห็นไหมจ๊ะ สวยไหมจ๊ะ ออกดอกเต็มไปหมดเลยพี่น้องจ๋า อันนี้ก็ ดอกที่คุณยายพินหามาปลูกอะ เห็นไหม สวยไหมจ๊ะ บ้านยายสอนก็มีจ้ะ คุณยายมาเอาไปปลูกได้เลยจ้ะคุณยายพิน สีแดง นี่อันนี้เขาเรียกว่าเจ้าแม่กวนอิม อันนี้เขาเรียก ห่วงสักว่าพี่น้อง อันนี้ที่บ้านยายพินเขาเรียกอะไรนะเนี่ยยายสอนเรียก เออเกล็ดบังกรเขาว่าเนาะ ยายสอนก็มีเยอะแยะเลยจ้ะ ดูยายสอนปลูกใส่อันนี้เด้อ ออกสวยไหมคะ เต็มหมดเลยค่ะ เนี่ย ดอก อันนี้ดอกสีขาวอันนี้ดอกสีขาวจ้ะนี่ เห็นไหมคะสวยไหมคะ อืม สวยมากเลยค่ะ หอมหอมได้จ้ะพี่น้องจ๋ายามคืนหอมแห้ง หอมอะไรอะหรอ นี่ อันนี้สีออกม่วงๆนี่ เหมือนกับไข่แมงดาเลยเนาะ ทุนเห็นไหม ออกเต็มไปหมดเลยจ้ะนี่ สวยไหมคะ เนี่ย เนี่ยย้อยลงมาอย่างนี้เลยสวยงามมาก สวยไหมคะพี่น้องจ๋า ให้ดูนะคะเดี๋ยวจะพาออกไปเดินข้างนอก นี่เดินดูข้างในจ้ะ อันนี้ก็ต้นลำไย <laughs> สวยงามมากค่ะ อันนี้ก็ยิ่งสวยค่ะนี่ โอ้ ดอกไม้สวยๆเลยเนี่ยดอกเข็มด้วยจ้ะ ปลูกป้นกันนะพี่น้อง ผสมผสาน ผสมผสานเอาไว้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกนะคะ สวยค่ะ เนี่ยเก็บอุปกรณ์นะคะ โอ้ต้นหนึ่งใจ เดี๋ยวไปดูข้างนอกค่ะ มีทุกอย่างค่ะ เนี่ยนอกรั้วนะคะนี่ งามแหงเบาดู งามเนาะพี่น้องเนาะ ยามคืนมาเนี่ยอุ้ยมันหอมจนเมาไหมพี่น้องนี่ หอมจนเมาจนวิ่นเลย อืม สวยค่ะนี่ เนี่ยจากต้นอันไหนตอนไหนยายสอนปลูกไว้ เนี่ยดอกสีขาว เนี่ยจะพาดู อืม เห็นไหม สวยไหมคะพี่น้องเอ้ยดิมาเอาไปปลูกเด้อ ดอกงามๆทั้งนั้นเลย ทองเหลืองทองลางก็มีเด้อ อัปเดตให้พี่น้องเมืองแค่นี้เด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้าฮักสุขุสุขคนเด้อจ้า บ๊ายบายรักนะคิดถึงทุกคนนะคะ